พระชัย รูปหล่อตัวแทนผู้พิทักษ์พุทธศาสนา ตามตำนานความเชื่อการสร้างพระชัยในกรุงศรีอยุธยา และในยุคก่อนหน้านั้น เชื่อกันว่าการจัดสร้างพระชัยขึ้น เพื่อเป็นตัวแทนขององค์พระมหากษัตริย์ ผู้เสด็จสวรรคตไปแล้ว ให้เป็นประหนึ่งผู้เฝ้าพิทักษ์รักษาพุทธศาสนา และเพื่อเข้าถึงการเป็นโพธิสัตว์ไปสู่มรรคผลนิพพานในอนาคตกาลต่อไป ทั้งนี้พระชัยจึงอาจจะมีทั้งทรงเครื่อง แบบจัดเต็ม มีสังวาล มีมงกุฎชฎาอันวิจิตร หรือแม้แต่พระชัยที่มีลักษณะคล้ายพระ ซึ่งถ้าไม่มีเครื่องทรงก็อาจจะเป็นที่คาดเดากันว่า อาจจะเป็นแม่ทัพนายกอง ผู้ซึ่งล่วงลับไปแล้วในอดีต ซึ่งเป็นการจัดสร้างขึ้นในคติความเชื่อเดียวกัน คือสร้างไว้เพื่อให้บรรพบุรุษเหล่านั้น เป็นผู้พิทักษ์พุทธศาสนาในโลกหลังความตาย พระชัยจึงไม่ใช่พระพุทธ แต่เป็นบรรพบุรุษผู้พิทักษ์พุทธศาสนา เหตุนี้ค่ะ พระชัยจึงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองมาตั้งแต่สมัยโบราณ และผู้ใดบูชาก็ถือเป็นสิริมงคล ถือเป็นบุคคลหนึ่งที่สืบทอดเจตนารมณ์การพิทักษ์พุทธศาสนาต่อไป